สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมพามารู้จักกับไม้เลื้อยชนิดหนึ่งนะครับเป็นไม้เลื้อยที่ดอกสวยงามมากนะครับ ก็ผมก็เพิ่งสั่งมาเมื่อวานนะครับเข้าร้านเมื่อวานนี้ก็คือต้นศรีมาลานะครับ ก็มีหลายชื่อนะครับ ที่เรียกกันก็บางท่านก็ บางถิ่นก็เรียกมังกรแดงเล็บมังกร สร้อยสังวาลนะครับสร้อยสังวาลก็เป็นชื่อที่เพราะนะครับกับ ศรีมาลาที่สองชื่อนี้เพราะ เป็นไม้เลื้อยขนาดเล็กนะครับ อายุจะอยู่ได้หลายปีนะครับ ก็คือเขาชอบทำไปทำเป็นซุ้ม ให้มันเลื้อยนะครับก็จะสวยงามดี ความยาวของเถาที่เลื้อยเนี่ยครับจะเลื้อยได้ไกลถึง 1-3 เมตรนะครับ ดอกจะแดงเข้มนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นสีขาวนะครับ จะออกดอกในเดือนพฤศจิกายนถึง กุมภาพันธ์นะครับช่วงนี้ก็จะมีดอกนะครับก็คือหน้าหนาวนั่นเองนะครับ จะเป็นต้องปลูกกลางแจ้งนะครับอันนี้มันเพราะว่าเขาชอบแดดนะครับชอบแดดกลางแจ้งนะครับ ส่วนดินเป็นดินร่วนจะดีนะครับน้ำไม่ขังนะครับ การขยายพันธุ์ก็ได้โดยการปักชำและการตอนกิ่งนะครับ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของศรีมาลานะครับ ใครชอบสีสันแดงสดสวยอย่างนี้ก็ หาซื้อหาได้นะครับ ราคาก็ประมาณ150 160 180นะครับแล้วแต่ ฟอร์มต้นแล้วก็แล้วแต่ท้องถิ่นด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ